ไหนวะ มา
นี่ก็แบบตอบคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์อ่ะชิวๆแค่นั้นไม่มีอะไรหรอก
มีโค้ดด้วย ใช่ครับ โค้ดบอส โค้ดบอส ไอ้บอสต้องเปิดทีกี่ใบวะน้อง
แล้วแต่เลยผมเปิดห้าก็ได้โชว์ไว้ดิ โชว์ลั่นๆน่ะ
เปิดให้ donate กี่โมงครับ ไม่มีครับ เดี๋ยวคนมาด่า จอไฟฟ้าแสนโวลต์ น่าจะลูฟี่ครับ ผมแซวพี่ <laughs> หน้าพี่โหดจริงผมไม่กล้าแซว แซวได้ครับ แซวแรงต่อยนะ เขาคนนี้ เขาคนนี้เล่นไพ่เก่งไหม ไอ้บอสเขาถามว่าบอสเป็นเด็กก่อบอกพี่ว่าน้อง ไอ้บอสจะปั่นพี่ดิน้อง สมัครซับตรงไหนทำไม่เป็นเลยครับ เดี๋ยวรอรอพี่บอสสอนก่อน
มันต้องหนึ่งพันคนติดตามอ่ะก็บอกดีขอช่วยกดติดตามเฮียหน่อย
ครับ ช่วยติดตามเฮียหน่อยครับ บอสบอก เดี๋ยวเสียงไอ้บอสออกดีกว่า
ไปก่อน
นี่ไงบอสเสียงเปิดเสียงดิสออกแล้วเนี่ย
ไปก่อน
นี่ผมเข้าฟิตเนสยัง ยังไม่ได้เข้าครับ วันนี้พักผ่อน พักผ่อน
อะไรตีบวกอ๋อเฮ้ยมือไม้สั่นอะไรอ่ะ
ไอ้บอสอย่ารั่วดิ
ไปก่อนดิ
ใจเย็นดิน้องไอ้เหี้ยมึงอย่าเพิ่งรีบดิ แบ่งของไปขายกิวอื่นบ้างครับเดี๋ยว กิวเดียว ไม่ได้อมครับ ขายไม่ออกครับ มาซื้อหน่อย งูเขียวสีอะไรครับ น่าจะสีส้มครับ เฮียพกซ้อนเหมือนบอสไหมครับ ไอ้บอสน้องพกซ้อนแหละ
ไม่มี เปิดลั่นๆโชว์เขายัง
ก็กำลังเปิดบอสก็ดูดิ รอเบอร์ตองท้าแชมป์โอ้ย ได้ดิ เดี๋ยวขาย เดี๋ยวขายท้าแชมป์เป็นเบอร์ทองเลยเนี่ย ไอ้บอสทำไมหน้าไม่ออกเหมือนมึงเลยวะ
พี่ก็ พี่ก็บอกดิเดี๋ยวจะมีโครงการเบอร์ทองให้คนเขาติดตามอ่ะโครงการเบอร์ทอง
เฮียกูเริ่มเครียดแล้วตอนเนี้ย เริ่มเครียดแล้วตอนเนี้ย งอมว่ะ
ทรงลอง
เลิกเปิดได้ป่าวว่าบอส
เย้ชุดแชมป์ด้วยเหรอ
ของ
เปิดไปดี เดี๋ยวใส่ชุดแชมป์โชว์ด้วย
ของโอเวอร์ช็อตอะเด ซื้อได้นะน้องมันขายอยู่ อุ้ย
ลั่นเหรอ
บวกสิบเจ็ดมาทำไมอ่ะ
เย้บวกสิบเจ็ด
เออ ไว้ เย้
เวอร์เฮียบวกสิบเจ็ดลั่นลั่นโชว์นะแบบนี้ไม่มีไม่มีขายนะ ลั่นหมดอยู่แล้วระดับเฮีย
เออ งอมมา จบไลฟ์เลยได้ป่าวะ
หัวสิบเจ็ดกองอยู่
จะไปขายไม่จะบวกสิบเจ็ดไปขายจบไลฟ์ไว้ก่อนเลย
เออลงไลฟ์เลยขายบวกสิบเจ็ดเลย เฮีย เริ่มเครียดแล้วตอนเนี้ย แม่ง บอสพาทำไมโอ้ยมาใหม่วะ ไอ้บอสมึงจะแอบยิ้มดิเฮียแม่งเจ๊งนะเว้ย
ของ ของโคตรเก่า
โอ้ ของโอ้ เกมก็เงียบเปิดไข่ก็เจ๊งเกมทำอะไรสักอย่างดิ แม่งอุ้ยไข่หมดไอ้บอส
ซื้อต่อดิพี่
ฮะ
ยกตู้ดีกว่าพี่โฟนยกยกตู้พาเพลินดีกว่า
เออ
ไปยกตู้พาเพลินนี้
โอ้ แม่งกูจะร้องจริงนะ แม่งเจมทำกับกูอย่างนี้เนี่ย
อย่าไปนงอย่าไปนับ
มาเลย ฮะ
อะอะไรวะ
เฮ้ย เชี่ยมาถึงแหวนเอาดี
ชิ้นแรกได้เลยเฮีย
เอาดีเอาดี
เฮ้ยหาเรื่องอะไรวะเนี่ย
เยี่ยหลายพันแล้วนะอันแรกก็หลายพันแล้วอะ
จริงเด้
รออะไรอะ
ไอ้บอสก็ถามอ่ะพี่ stream แล้วเองจะเกิดเหรอ
เกิด
อุ้ยอุ้ย ลั่นนะ กูลงเลยกูลงคลิปเลย
อุ้ย
กูลงคลิปเลย
เฮีย
ไปเลิกพอนอนละเฮีย
เอาดี ผมกบไอ้เฮียผมกบผมกลับเลยอะ
เออ
ไปกันต่อดี
ได้เลย
stream ยัง
stream แล้วนิวเขาลั่นอยู่เนี่ย
แม่งมาดิ
มึงดูดิเขาได้ผม
ไม่มึง
เขาได้ผมกบ
stream ยัง
เขาได้ผมกบอยู่เขา stream อยู่เป็นเฮียอะไร
มาดิ เขาบอกไปต่อก็ไปเลยมา
ไม่มึงมึงอะลง stream ยังมึงอะ
กูลงแล้ว
ได้อะไรปะ
ได้ก็เฮียแล้วกูเสียไปเจ็ดสิบ เอ็ม ไว้ก่อนเลย
โอ้ยจะครบแล้วนะไอ้บอส
กูได้แหวนได้
พี่โฟนพี่โฟนโดนไปกี่ M แล้วพี่โฟนพี่โฟนโดนไปกี่ M แล้ววะ
เฮียไข่โดนไปกี่ใบวะสองร้อยกว่าใบวะไข่อ่ะ
โดนไปนิดเดียวเอง
ช่องไหนวะไอ้เหี้ยเขาไม่แชร์ลงกลุ่มวะ
กูไปกูกูไอ้นี่อยู่คนเขามีอยู่ดูอยู่เขาไม่ลงอินสตาแกรมลงที่อะไรเลย
เออบ้าปะวะไอ้เหี้ย stream แล้วไม่แชร์ไอ้เหี้ยดังมากมั้ง
เดี๋ยวกูลง TikTok ก่อนเดี๋ยวกูลง TikTok ก่อนแป๊บนึง
ไหนเขาชื่ออะไรบอสช่องเขาอะ
ไม่มีแฮชทงแฮชแท็กเลยกูส่งให้
หมีกูใส่อยู่มึงอย่าเบียวดิ
เขาไม่มีพวก ไม่ใส่พวกแฮชแท็ก zone four เลยว่ะเยส
ใส่
zone four extreme
อ้าวไม่เขียนไม่เขียน zone ไม่เขียน zone four extreme นำหน้าด้วยเหรอ
เออ
ก็มึงบอกให้กูใส่ตามท้าย
แล้วใส่แฮชแท็กไอ้นิวมึงดูดิ
เออไอ้นิวมึง
บอสเอาเอาขึ้นหมื่นนี้เอาขึ้นหมื่นนี้เอาขึ้นหมื่นนี้
รู้อ่ะ
เดี๋ยวกูจัดให้แป๊บนึง
คนดังพี่โฟนอ่ะมึงดูดิ
อุ้ยมาอีกแล้วเนี่ย
จัดให้เดี๋ยวจัดให้
มาเพื่อไข่วะ
โอ้
เดี๋ยวกูจัดให้
อุ้ย
กูเริ่มร้อนละ
เฮีย
ของใหม่อยู่ไหนวะ
เอาดี
แม่ง
ทำไมกูไม่ได้แบบนี้บ้างวะ กูไว้ก่อนเลยเฮียกูโยกโคตรงอม ปิกาจูแม่งได้อย่างเดียว
เพิ่งโทรบอก จี เอ็ม มาดิปรับเรทให้หน่อย
พี่โฟนพี่โฟนต้องเปิดต้องเปิดเสียงไอ้บอสให้ออกคลิปคนดูจะเยอะ
เอาร้านที่ใช้แล้วกันมาทำตัว
ก็เปิดอยู่นี่เสียงดิสอ่ะ
เปิดเสียง Discord เลยพี่โฟน
ก็เปิดอยู่นี่
เขาเปิดอยู่ไอ้เดียวมึงพูดอะไร
ได้ยินปะ
เออ
ได้ยินหมดตอนนี้มันเปิดอยู่มั้ง
เออจะได้ดังไงไอ้บอสมันตัว
มันอยู่มันอยู่
นี่ไงไอ้เหี้ยเงินมันหาง่ายจังวะไอ้บอส
หา
เฮ้ยเอาดีมันชื่อขึ้นไม่หยุดเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
เออ เงินแม่งหาง่ายละไอ้เหี้ย
เฮ้ยดีใจหน่อยเฮีย
เงินเริ่มหาง่ายละ
เฮียเฮียไม่ เฮียไม่ไม่ดีใจเฮียอะไรเลยว่ะ
ดีใจที่อะไรกระทงกระทงอันละสามสิบบาทตอนเนี้ย
ฮะ
มันไม่ดีมันไม่ดีใจเลยเลยมันได้สามสี่ชิ้นแล้วนุ้ย
กระทงสามสิบบาทเขาไปใส่ของใหม่กันหมดแล้วแม่งเหมือนใส่กระทงบวกผีเสื้อโคตรเกรียนอ่ะ
แล้วไหนของใหม่จะมาวะเมื่อไหร่ของใหม่จะมาสักทีดิ
ใช่เหรอ
ได้แหวนออร่ายังพี่พล
แถวนี้มันแพงแพง
ยังเลยเดี๋ยวกูโยกย้ายก่อนแป๊บนึง
มึงได้แหวนออร่า มึงได้แหวนออร่าสองอันเลยเหรอไอ้นิว
เออได้มาหมื่นสามอ่ะ
มึงใจเย็นกูก่อนรัวแล้วตอนเนี้ยฮะ ไอ้นิว
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เออ
มันได้อีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเงินมันหาง่ายแล้วไอ้นิว
ได้เหรอได้แหวนออร่า ฮะมันได้แหวนออร่ามันมันมันบ้าที่อะไรเนี่ย
ได้ออร่าได้ออร่าแล้วเหรอ ปัญญาอ่อนปะวะไอ้ควายลง stream ไปไปไอ้เหี้ยงอมว่ะ
เฮียมันได้มันได้เกือบได้เกือบสามหมื่นแล้วอ่ะ
เขารับน้องใหม่เหรอวะไอ้เหี้ยทีมงาน
พี่โฟน
ฮะ
บ้าปะวะไอ้เหี้ย
ไว้ก่อนเลยเฮียได้เกือบสามหมื่นไว้ก่อนเลย
ไอ้เหี้ย เงินมันหาง่ายจังวะไอ้บอส
เว้ย เว้ยกูโยกไม่อกี้แม่ไม่ได้เฮียเลยเลย
โอ้งอม ว่ะ
ไอโฟนเขาอยาก donate กันเต็มเลยเขาบอกว่าไหนบัญชี
บอสไอ้เหี้ยทำไมเขาได้คนเดียววะไอ้เหี้ยควยน้อยใจทีมงานว่ะไอ้
โคตร
เอ๊ะเขาเขาอยาก
เหี้ย
donate เหรอไอ้เหี้ยบอส donate ไงวะเนี่ยน้อง
โอ้ไว้ก่อนเลยเฮียอะไรวะ
เดี๋ยวบอสตกงานอย่างเงี้ย
กูกะจะให้เขา ให้เขามาเจ๊งนะเว้ย
เหี้ยไอ้บอสแอบแช่งกันดิ
กะจะให้เขามาเจ๊ง
รออะไรอ่ะ กูจะให้เขาเจ๊งแล้วกุมขมับไอ้เหี้ยควย
ไว้ กลับมารวยเฮีย
มาเด็เดี๋ยวกูปักหมุดเนี่ยบัญชีใครอยากโดโดมา
พี่โฟนพูดบ้างดีฝากกดติดตามหน่อยอย่าปัญญาอ่อนดีพูดดีฝากกดติดตามหน่อยพูดเป็นปะวะ
เออ เออฝากกด
โอ้ยเหี้ยอยากตามก็ตามดิไม่ตามก็ไม่ต้องตามไอ้เหี้ยมันเป็นไรวะ
กดติดตามเฮียหน่อยเดี๋ยวเฮียมาลั่นอีกบอกเขาดิ
อุ้ย
ไม่บอกดิกดติดตามเฮียหน่อยเดี๋ยวเฮียลั่นให้เดี๋ยวเฮียลั่นแจกให้
เออ
ไม่พี่พี่เอาลิงก์ทิปมีผมไปเปล่าพอมันเด้งเข้าบัญชีผมผมก็เอาไง
เออ เหรอ เหี้ยมันมันหาง่ายจังวะไอ้เหี้ยเหนียวเงินน่ะเฮ้ยอย่าไปหาเปิดนะเว้ยไข่เซนน่ะ
เฮีย
แม่ง
อะไรอะไรแล้วเขาทิ้งเลขเลขเขาทำไมวะนิวมึงดูดิ
ไม่รู้เขาบอกอยาก donate ก็โดมาดิเหี้ย
โดนเนี่ยรวยขนาดนี้
เฮ้ยใครดูอยู่มึงกดติดตามดิเฮียผู้ติดตามสองร้อยเอ้ยผู้ติดตามสามร้อยปิกาจูแจกเลยเอาดิ
ฮะ
อืม
มาดิเดี๋ยวคนดูถึงสามร้อยเดี๋ยวกูแจกเซตหนึ่งเลยมาดิ
สามร้อย
แจกของยก
เอาดิ
ไม่ต้องให้ต้องให้เขากดติดตามไม่ใช่ให้คนดู
ตู้เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เลือก หนึ่งชิ้นเลย
เออคนติดตามหน่อยวะดูดูคนติดตามดิ
ตอนนี้เท่าไหร่วะร้อยสิบร้อยสิบคน
ไปดูคนติดตามแป๊บนึง
เดี๋ยวช่วยติด
กดติดตาม
โอ้ยติดตามร้อยยี่สิบคน
ติดตามให้อุ้ยคนดูสี่ร้อย
สี่ร้อยคน
เอง
เฮีย
ไว้เหี้ย
คน
ไป
ฮะ
ดูสี่ห้าร้อยแล้วอ่ะปิกาจูอ่ะ
แจกแล้วต้องแจกแล้วอย่างนี้ต้องแจก
มา
ใครแม่งไปแอบปั๊มมาวะ
ไม่เดี๋ยวไอ้บอสมันปั๊มอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีหรอก
ให้กดติดตาม
ไม่มีใครปั๊มอ่ะ
ฮะ
ก่อน
เฮียเอาแล้วไงเริ่มดังแล้วเริ่มดัง
บอมเบย์ว่ะบอม
ไม่ก็พี่ ไม่ก็พี่เคยดังจากเกมอื่นมาพี่เป็น
เออ
สตรีมเมอร์ไม่ใช่เหรอสตรีมเมอร์หน้าขาวอ่ะ
จริงๆอ่ะพี่เป็นนักแข่งเกมอื่นมา
พี่ยิง ad ไม่ใช่เหรอพี่ยิง ad ไม่ใช่ไง
เออจริงไอ้เชี่ยมึงเดี๋ยวช่องกูก็บินไอ้นิวไอ้เชี่ยมึงใจเย็นดิ
เฮ้ยผู้ติดตามสามร้อยแจกของเว้ยแจกเป็นช่วงๆเว้ยทีละห้า
เออ
M ทีละห้า M อ่ะกดดิ
แจกแจกลั่นอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮียโฟนตัวแจกลั่น
เออแจกทีละห้าเอ็มคนติดตามถึง
แจกลั่นไม่หยุดอ่ะเฮียโฟนอ่ะ
โหร้อย ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบเอ็ดเฮ้ยร้อยสี่สิบคนไม่ต้องเอานะพวกมึงอ่ะกดไลค์กดติดตามด้วยอย่าลำ
เต้นดิเต้นเต้นเต้นก่อนดิพี่ฉลองก่อนดิคนมาดูอ่ะ
เต้นไงวะไอ้บอสไอ้เชี่ยมึงอย่าเบียวดิแม่มึงใจเย็นดิน้องไอ้เชี่ย
ไอ้นิ้วให้เขาเต้นฉลองกันดิคนดูครบร้อยเต้นหนึ่งเพลงอ่ะเอาดิ
เฮ้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดกูโกนเขาเขาเขาจะ donate donate กี่บาทวะ
เย้คนเขา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใบมีดโกนมาโกนเลยเนี่ย
พี่โฟนพี่โฟนเปิดดิพี่โฟน ประมูลออร่าประมูลออร่าเปิดดิประมูลออร่า
ฮะ
ไอ้นิวอย่าบ้า
เริ่มที่ห้าพันเอาดิ
ประมูลออร่าเหรอเอาดี
เออเอาดิ
ใช่เหรอ
คนดูเยอะเนี่ยเอาดิประมูลออร่าเลย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยนิวมึงปั่นแล้วไอ้เหี้ย
สองร้อยคนแล้วเนี่ย
มาเด้มาเด้มามาประมูลออร่าเนี่ยมา
เย้
มาเด้
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยมูลออร่าพี่เปิดดิเปิดเปิดครับอยู่กับโฟน
บอสสอนมึงสอนเขาพูดดิสอนเขาพูดดิ
เออ
เปิดประมูลเอาดิพี่ก็บอกดิเปิดประมูลออร่าครับ
เปิดประมูลออร่าครับ
น้องๆหนูๆน้องๆหนูๆ
น้องๆหนูๆมาเด้ใส่อะไรนะไอ้บอส
ใส่ได้ใส่โดดได้โดด
เออใส่ได้ใส่โดดได้โดดแล้วปิดจริงด้วยมาเด้เท่าไหร่เท่านั้นอ่ะมาเด้
เฮ้ยสามพันแล้วไอ้นิวป่าดีนิว
สี่พัน
มาเด้เฮีย
สี่พันแล้ว
เฮียเงินมันหาง่ายจัด
สี่พันห้าแล้วยังไง
ปิดตาด้วยนะปิดตาด้วยนะหันหลังด้วยตอนตอนจะปิดอะหันหลังให้คนดูด้วย
ขอขอไม่ปั่นนะ ขอไม่ปั่นนะ
พี่โฟนหาแว่นมาใส่ดิหาหาแว่นมาใส่ดินาเน็กนาเน็กใส่ใส่แว่นหน่อย
นี่แว่นกูก็มีออฟตุ๊ดด้วยแป๊บนึงใจเย็น
ป๊อปปองกูลป๊อปปองกูลใส่หมวกเลย
ไม่เอาไอ้เหี้ยเขามีเขามีเมียน้อยไม่ชอบ
ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นนาเน็กใส่แว่นใส่แว่นนาเน็กนาเน็กใส่แว่นหน่อย
เฮ้ยคนดูจะพันเฮ้ยคนดูพันให้ให้เขาทำอะไรไว้นิวเต้นปะ
เออเต้นไหมล่ะ
ไม่ได้ก็วิดพื้นโชว์อ่ะสิบทีเขาเก่งพวกซิทองซิทอัพอยู่แล้ว
เพลงอันนั้นนะอะไรนะ
ใช่ครับสี่พันหกแล้วพี่
อะไรปิกาจูปิกาจูบีบมะนาวข้างงูไอ้บอส
สี่พันเจ็ดแล้ว
เออเย้เปิดประมูลแหวนออร่าลุงเย้ยูทูบด้วยว่ะ
ไอ้เหี้ย มาเลย ไอ้เหี้ยไหนวะสี่พันหกอุ้ยไอ้เหี้ยราคาไม่เป็นหนังใจหวัง
สี่พันแล้ว
โปเกมอนโปเกมอนโปเกมอนนะเพลงนั้นน่ะบีบมะนาวข้างงูอ่ะกู
เลยว่ะ
คน
บีบมะนาวข้าง
มาอู่หางหมูอ่ะ
ดูเป็นพันเป็นพันแล้วพี่
งูเหี้ย ฮะ
คนดูเป็นพันแล้วทำไมเต้นเหรอ
แม่งมึงอย่าปั๊มดิไอ้นิวไอ้เหี้ย
ไอ้ที่คนดูเป็นพันอันนี้คนดูจริง
ทำเหี้ยอะไรคน
คนดูจริง
คนเม้นก็เริ่มลืมขนาดนั้น
แม่งมึงไปหลอกใครเขามาดูวะไอ้เหี้ยกูไม่มีตังค์แจกนะเว้ย ใจเย็นดิ
อ่านับนับดินับดิดินับดิ
ไหนอะตอนนี้เท่าไหร่สี่พันเจ็ดโอ้โหเฮียราคา
นับดินับเออ
หมุนนี่หมุนน่ะ
อย่างเมาเซา ใครหาให้กูประมูลไว้เฮีย
สี่พันเจ็ดนับดิ
นับดิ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 
โอ้โหจากเป็นหมื่นไหนวะ
กูนับให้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 
เดี๋ยวเพิ่งนับเดี๋ยวเพิ่งนับดูเขายัง
มาเด้มาเด้เดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดแล้วนะ
พี่พี่ เออเดี๋ยวคำว่าปิดลงไปคือปิดนะจะปาดรีบปาดนะไอ้สัตว์
เออ เออเนี่ยเดี๋ยวกูพิมพ์ปิดรอเลยเนี่ยมาเด้ ไอ้เฮียราคาไม่เป็นหนังใจหวังแหละ
เอาดิเอาดิเยสเยสเยส
อันนี้เฮ้ยอะไรสี่พันเจ็ด ปิดได้ปิดโดดได้โดด
พี่ตั้งผมเป็นผู้ดูแลดิมันจะได้ขึ้นสีเขียวๆไอ้เหี้ยแม่
โอ้โห
เออ
งคิดว่าช่องปลอมมาเม้นต์เนี่ย
เหมือนมึง ไอ้เฮียกูทำเป็นมากมั้งไอ้สัตว์ไหนวะ
มือใหม่ว่ะมือใหม่หัดขับไป
ขวาคลิกขวาคลิกขวาที่ชื่อผมอ่ะแล้วก็ตั้งเป็นผู้ ดูแล
คนไร้ดินเว้ยพี่
เฮ้ยพี่อาร์มดูเว้ยพี่อาร์มพี่อาร์มเม้นต์เว้ยรั่วนะพี่อาร์มเม้นต์เว้ย
ไอพี่อาร์มโดดเด่นแล้วเนี่ย
มาดิบอกพี่อาร์มบิดหน่อยดิเฮียแหวนประมูลประมูลแหวนอยู่เนี่ยพี่ราคาแม่งโอ้โหเมาจัดมาดิ
เออ สี่พันแปดปิด
พี่อาร์ม พี่โฟนแม่งได้โคตรเยอะอะ
เฮีย เมาจัด
บอสเอาดีปะวะไอ้เหี้ย
เครียดเลย กูเริ่มเครียดละ
เฮ้ยบอส
ไอ้นิ้วใส่ดิกูปิดแล้วนะมา
เฮ้ยจัด ไอ้นิวไอ้นิวใส่ไอ้นิวใส่หน่อย
นับ ปิดหน้าปิดตาละรอเลย
แบบเด็ดอะไอ้ที่
พี่อาร์มปาดหน่อยพี่อาร์มแหวนออร่าพี่อาร์ม
คนเขาซื้อมาสิบสองชิ้นเลยนะ
ปิดตาดิพี่ปิดตาดิเดี๋ยวคนเขาชอบ
ปิดปิดตาแล้วมาเด็มามา
ตาแล้ว
บอสต้องนับยังไงนะ
ปิดตา
ปิดตาแล้วนะ
แล้ว ห้าเออปิดตาแล้วห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วก็
ไหน
รุ่นนี้ไม่มี
พี่พิมพ์พิมพ์คำว่าปิดรอไว้
มาเด้ ห้า
ขออนุยงขออนุญาต
ปิดครับแล้วก็กดเลย
ห้าสี่
เออขออนุยงขออนุญาต
สาม
ก่อน
สองหนึ่งอุ้ยเฮียไม่มีใครใส่เลย
ราคามาหน่อย ราคาหน่อยไปแอบดู
ขออนุยงขออนุญาต
ไปแอบดูเปล่า
เฮ้ยอยากดูเหรอ
พูดว่า iPhone iPhone ขออนุยงอนุญาต
เออ
ปิดครับ
จะร้องแล้ว
รับเจ็บรับจบ
จะร้องแล้ว
เฮียน้ำตากูจะไหลแล้วนะเว้ยมึงทำเฮียเนี่ยแม่งกูซื้อมาหมื่นแม่งห้าพันยังไม่ถึง เชี่ยแม่งกูโทรฟ้อง จี เอ็ม แน่เฮียของชิ้นนี้แม่งของโจรไอ้เฮีย
ปิดเลยพี่ปิดทีเผลอเล่นปิดทีเผลอเล่น
มาดิมามาเอาจริงด้วย
ปิดแม่งเลยปิดแม่งเลย
เออมาดิเดี๋ยวกูนับหนึ่งห้า
ห้าเอาดิ
สี่ สามสองหนึ่ง ปิดไปดิ
ปิด
ฮะ
ปิดทีเผลอ
ไม่มีคนใส่เลย
ไม่มีคนใส่ด้วย
เออ ฮะ
ฮะ
เออมีรถไฟ
ไว้ห้าพันไม่ทันนะห้าพันไม่ทันนะ
ต้องคน
สี่พัน
โอ๊ย
อยู่
แปดได้ไปนะราคาแบบหลุดๆนะ
ไอ้เหี้ยกูกูกูออกเกมได้ปะวะไอ้ไอ้ไอ้บอสเราถ้าถ้าเราบิดประมูลได้ปะวะ
เฮ้ยไม่ทันห้าพันอ่ะพี่ชน
เฮ้ย ไม่ทัน
อะไรวะพี่โฟนซื้อใจคนดูดิเฮียทุนไม่เท่าไหร่เอง
ไม่
เออ
เมื่อกี้ทุน
อุ้ย
เออ
โยกตู้เท่าไหร่สามหก
ไอ้บอสมึงดูดิเขาวิ่งมาถึงที่เลยเนี่ย
ไม่ทุนโยกตู้ไม่ถึงไม่ถึงร้อยเอ็มได้มาต้องกี่อย่างไอ้เหี้ยหกคน
โอ้พี่ไปโยก
ไอ้เชี่ย
ก็เกิน
ร้อย
แม่ง
แล้ว
เออ
เว้ยเอ้ยของหายไปไหนวะ
เฮียอะไรวะแงอะไรวะ
ฮะ
เออแหวนกระทงก็ได้เหี้ยประดับกระทงก็มีอะไรของ
แม่ง
ทำราคาฟาดหนัก
เขาวะ
เพิ่งขายไปชิ้นเดียวเอง
พี่โฟนลง stream ดิไม่ต้องเดียวไม่ต้องเดียวลง stream อ่ะบอกให้มันไปสองร้อยบอก
เออไอ้เหี้ยลง stream แล้วบิดได้ปะวะไอ้เหี้ยที่คนดูยังบิดยังยังบิดได้เราเราบิดไม่ได้วะ
ฝาค่าปิดฝา ให้มันสองร้อยโอน
มึงรีบปิดเกินเขาก็ยังไม่เข้ามา
โอนให้มันสองร้อยโอนให้มันสองร้อยบอกค่าปิดฝา
เอ้ยไอ้น้องพี่ไอ้น้องพี่ให้ห้าร้อยไม่ต้องเอาได้ปะ
เฮ้ยโฟนเขา
พี่พี่ขอเองเอาไปเลยกำไรห้าร้อยไปไว
ราคาไม่แย่หรอก
เออราคาไม่แย่หรอเป็นอะไรวะนั่นน่ะ
ไม่แย่นะเพราะว่ามันออกมาเยอะแล้วตอนที่ผมขายไปหกพันมันยังออกไม่เยอะไง
โหย
ฟ้องแม่ได้เลย
แม่งกูโทรบอกแม่เลยเฮีย
เออต่อเลย
มันออกเยอะแล้วสี่พันแปดราคา
แม่งงอม
เฮ้ยพี่โฟนคน
ดีแล้วไอ้
ว่ะ
หาช่องพี่เยอะ
บอส
เออ
อะพี่ไปโพสต์หน่อยดิไปแชร์ลงกลุ่มอ่ะ
แล้ว แล้วกูจะโพสยังไงวะเฮียแม่ง
ไปแชร์ลงกลุ่มแชทเอ็
แชร์แล้วเนี่ย
แป๊บนึง
มเลย
กูแชร์ให้แล้ว
กูแชร์เขาคนคนตาบอดแป๊บมึงใจเย็นมึงใจเย็นดิ
เนี่ยกลุ่มทัวร์ลุงลีอ่ะกูแชร์ให้แล้วทัวร์ลุงลีอ่ะ
ไม่มึงมึงสร้างกลุ่มทัวร์ลุงโฟน
<laughs>
เออสงสัยต้องทัวร์ลงโพนว่ะไอ้เฮียแม่งรถทัวร์จอดเพียบเลยเนี่ย
จริงจริง
โชว์ต่อดิโยกต่อดิพี่ได้กำไรแล้วไปต่อดิ
เออยกต่อใช่ชัวร์พี่เดี๋ยว
เออได้กำไรแล้วไป
เออเนี่ยคอนเทนต์ใหม่
ก็ได้อีก
กันต่อ
โยกตู้โยกตู้ประมูลเลยคอนเทนต์ใหม่
เออ
เออ เอาดิอยู่กับคนทั้งวันอ่ะ
ฮะ ไอ้เฮีย
ของ
คอนเท
โยกตู้
ของใหม่
นต์อยู่กับคน
ประมูล
ยังไม่ออกเลยเดี๋ยวของใหม่
ทั้งวันอ่ะ
แม่ง
ก็ออก
เออคอนเทนต์นี่แหละชีวิตโฟนอ่ะ
เศร้าเลยตอนเนี้ยเฮียแม่ง เกมแม่ง
เอา
เท่าอะไร
ใจร้ายอะ
เออเดี๋ยวของที่ขายเยอะ
ราคาโคตรดีน้อง
มาเด้มาเด้กลัวที่ไหนอะ
โอ้โห เออไปดิ
ไว้ทำทำอะไรลั่นๆแบบนี้ผู้ติดตามมายัง
ต่อดีเฮียคุยอะไรอ่ะ
ผู้ติดตามมายังวะ ร้อยห้าห้าแล้วนะ
ไอ้เฮียเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวกูเปิดใหม่
เฮ้ยจะทำแบกิวแล้วนะ
ผู้ติดตามผู้ติดตามถึงสามร้อยแจกแจกสิบ เอ็ม เว้ยคนดูรีบกดดิมึงจะดูน้ำเฮียอะไรพันกว่าคนนะกดดิ
อืม
อุ้ยพันสามไอ้บอส
เชี่ยดังจัดอะ รูปหนวดดิรูปหนวดรูปเขาดิ
ฮะคนดูพันกว่าคนคนติดตามร้อยห้าสิบห้าเองเนี่ยนะ
ไอ้รูปเขาดิรูปเขาคนดูเขาชอบเวลาโยกได้
ไอ้เฮียมึงโอ้
เออยกได้ชิ้นไหนประมูลชิ้นนั้นน่ะเผื่อได้ประดับกล้วยพี่เอ้ยประดับข้าวโพด
แม่งหลอกซื้อแล้วไอ้นิวไอ้เฮียแม่ง
เงินไวอ่ะเงินไวอ่ะเออเงินไวใจถึงอ่ะ
คอนเทนต์เออคอนเทนต์ใหม่ได้บอสเนาะช่วยเผาเอ็มด้วยนะ
เออ
เฮีย
คนดูชอบเลยอ่ะเผาเอ็มอ่ะ
กูเริ่มเครียดแล้วไอ้เฮียหลังจากได้เงินเข้าบัญชีแม่งไม่ออกแล้ว
แต่แต่จริงเหมือนเหมือนไปหยุดพักน้อยตอนตอนแรกเลทกำลังไหลอ่ะ
เออจริงถ้าไม่หยุดนะผมว่ามานะ
เฮ้ย อะไรนี่
เฮ้ยคนหาช่องพี่ไม่ไม่เจอเต็มเลยว่ะเขาจะมาดูกันเนี่ย
มาเดี๋ยวมากูแจกเลยเนี่ยมา
เอ้ยมีราคามีราคาประมูลประมูลเอ้ยเอาไว้แจกเอาไว้แจกเอาไว้แจก
อุ้ยเออแจกได้ประดับจัดบินแจกให้คนดูครบดีกว่าไอ้
เอาไว้แจก
เออ
นั่น
ผู้
เออ
ไอ้ติดตามติดตามครบ
ติดตาม
แจกผู้ติดตามนะ
ผู้ติดตามสามร้อยสัตว์เอาดิ
แล้วหมุนวงล้อเลยผมหมุนวงล้อไหวปะ
สามล้อเลยวะไอ้เหี้ย
ไม่ถึงสามร้อยเราต้องตั้งเวลาเว้ยไม่ถึงภายในกี่นาทีไม่ให้แม่งอ่ะ
รุดเอาแบบง่ายๆนะเดี๋ยวรอไอ้นี่ไงสามร้อยคนใช่ป่ะพี่ก็แจกนั่นอ่ะ
เริ่มไม่ดีแล้ว
แล้วพี่ก็ตั้งร้านหนึ่งถึงร้อยชิ้นอ่ะใครดึงชิ้นที่ห้าสิบห้าอะไรเงี้ย
แม่ง กูว่าเกมแม่งกูว่าเกมแม่งเหลี่ยมตอนเนี้ยเฮีย จี เอ็ม แม่งเห็นกูได้ตังค์แล้วแม่งปรับ rate เลย แม่ง
ไอจีเอ็มมึงจะเบียวอะไรวะมึงจะมาขัดช่องทางรวยทำไมวะ
เฉย เออ
เหี้ยเอ้ย
แม่งเอ้ยพอ
เห็นได้ดิบได้ดีเหรอวะ
เออเฮียมึงดูดิพอพอเงินเข้าบัญชีแม่งไม่โอนให้กูเลยเอ้ยแม่งไม่เข้าเลยเนี่ย
เออมาเดี๋ยว
หัวเสือเมื่อกี้เห็นเขาบอกว่าลั่นนะ
ฮะ เฮียแล้วกูใช้พี เอ็ม แล้ววะเนี่ยแม่ง หุย
เออไม่จำต้นทุนไม่ขาดทุน
เออไม่จำต้นทุนก็ไม่ขาดทุนเฮียเอ็มหายไปไหนก็ไม่รู้แม่งเฮีย หัวเสือลั่น ลั่นไงวะไอ้บอส
เดี๋ยวก็ล่าง
ฮะ
เดี๋ยวขับเขามา
เฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวแจกของเดี๋ยวเดี๋ยวแจกของพวกย้อนยุคไง
โอ้โหเฮีย
ฮะโอ๊ยไอ้ไอ้นี่ไงกูเจอแล้วไอ้เหี้ยกูว่าแล้วเนี่ยไอ้บอสมึงดูดิแม่ง
เฮ้ยเว็บขับเว็บขับก็เอาว่ะ ไอ้นิวไอ้นิวเอาบ้างเหรอ
ไอ้เหี้ยเว็บขับหรือนิววะไอ้เหี้ยแล้วมาโอ้โหดูดดวงไปไกลดิ โอ้
เฮ้ยนิวโยกต่อหน้าเลยเหรอ
งงว่ะ เว้ย
เฮียไอ้นิวมันบ้าต่อหน้าเลยว่ะ
ลูกค้าประจำลูกค้าประจำคนนี้ เหี้ยแม่ง กูเริ่มงอมแล้วตอนเนี้ยไอ้เหี้ยไล่แม่งไปดิ
เฮ้ย
แม่งมาโดดดวงใช่ไหม
เฮียของละ ของลั่นลืมเลยนะ
เออเหี้ยแทนที่กูจะได้นะเว้ยแม่งไปไกลเลยนิวมึงอะ ฮะ
เดี๋ยวก็มา
เออพี่ใจเย็นๆวะอุ้ย
พอเลยไอ้เหี้ย ตัวซวย ไปเลย แม่งตามกูมาอีกวะเนี่ยเหี้ย
เออเปลี่ยนวีเปลี่ยนวี
งงว่ะ
เออ
โอ้ โดเด
อุ้ยคนได้กันลืมเลยว่ะ
เหี้ยแล้วคนได้ลืมเลย
คนโยกกันลืมคนล่ำจัดอ่ะ
กูทำอะไรวะเนี่ยเหี้ย
เฮียเอาหน่อยดิเฮีย
ใจเย็นดิมีคนมาเดว
หาวิธี อ่า
เฮียทำอะไรบ้าๆหน่อยดิ
แค่นี้ยังไม่บ้าไม่พออีกวะ ไอ้บอสแล้วเขาถามกูชื่อช่องอะไรแล้วกูจะรู้ปะเนี่ย
ไบโฟนนะพี่ตั้งปิกาจูคนมันหายากหรือเปล่า
เออน้าโฟนก็ได้น้าโฟนอ่ะ
อย่าหาว่าน้าสอนน่ะ
เงินโฟนอะ
เอออย่าหาว่าโฟนสอนอ่ะ
เฮียก็ได้นะเอาตั้งเฮียก็ได้นะ
เอออย่าหาว่าน้าสอนน่ะ
เออ อย่าหาว่าโฟนเบียวอย่าหาว่าโฟนเบียวชื่อช่อง
มึงเล่น FiveM เยอะวะไอ้นิวไอ้เหี้ยมึงเป็นไรวะ
โฟน โฟนไม่เบียวดิตั้งชื่อช่องอะ
เออโฟนไม่เบียวโฟนไม่เบียวอะดิ
เออเอาดิ
เออหาข่าวมา
ไหนวะแว่นกูไปไหนวะ
โฟนไม่เบียว
มาแว่นกูเจอแว่นละมา กูซื้อออตตุ๊ดมาอย่างเดียว
เยสแว่นออฟตัสว่ะเยสใส่แว่นออฟตัสด้วยว่ะมาแล้วสปอนเซอร์มาแล้วว่ะไอ้นิว
สปอนเซอร์เข้าด้วย
กูบอกแล้วมีต้องมีต้องมีคนคิดเหมือนกูว่าเหมือนนันเน็กอ่ะ
เฮีย
กูบอกแล้วมีคนคิดแน่นอน
เนี่ยออตตุ๊ดกูมาละ
นี่ไงนันแน็กมาแล้วนันแน็ก
อย่าหาว่าน้าสอนน่ะมาเด็
อย่าหาว่าโฟนเบียวชื่อช่องเปลี่ยนเลยอย่าหาว่าโฟนเบียว
แม่งกู เฮียเดี๋ยว ครับนาในครับเอ้ยไม่ใช่น้าโฟนดิอย่าให้อย่าหาว่าน้าสอน
มันบอกนันเน็ก มันบอกนันเน็กเกษียณว่ะ
ฮะ
มันพิมพ์ว่านันเน็กเกษียณ
เกษียณอะไรกูกำลังจะไปเทคมีเอาเนี่ย
เอ้ยผู้ติดตามถึงสามร้อยแจกนะเนี่ยมึงไม่กดกันจริงเหรอวะไอ้เหี้ยเขาแจกเป็นพัน M เลยนะ
กูว่าไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละเกม
เขาบอกว่าอีกหกทีมาสิ
เกมแม่งเหลี่ยมฮะอีกหกที
เหี้ยแป๊บเดียวผู้ติดตามจะแซงแบกิวอ่ะไอ้บอสว่าไงวะ
เออรออะไรอ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวขึ้นวอลด้วยมั้งโชว์ไล่ลำเลยอ่ะ
เดี๋ยวอย่าหาว่าน้าสอนน่ะ
ไข่เซนดิลั่นไข่เซนดิพี่โฟน
เขาลั่นไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ็มกูจะหมดก็วันนี้แหละ
มีแจกพี่มีแจกนี่ด้วยนะแจกเบ็ดให้เขาด้วยนะวอลนัวให้คนมันรัวกันอ่ะ
มึงจะเอากี่อันน่ะ
เบอร์
อุ้ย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 ไอ้เหี้ยหัวหัวเสือ
หัวเสือจากัวเหรอ
ไอ้เหี้ยตั้งตั้งแต่กูขายไปห้าพันคือคือแม่งไม่ให้กูเลยเจมแม่งล็อกเลทกูโทรหาแป๊บ
จะเอาเหี้ยอะไรถูกคิกวะพี่
ไอ้เหี้ยนิวนี่มันหลายคลิกแล้วมึงดูดิมึงดูดิคนอื่นเขาลั่นรัวๆเลยเนี่ย
ไอ้จริงโคตร จริงโคตรน่าพอตอนแรก
อุ้ยอุ้ยมือบอลมือบอลมือบอลได้ได้ได้บวกคิกคี damage ได้อยู่มือบอลอ่ะ
มือบอลได้นะเอาไปทำเป็นไอ้นี่อยู่นะเบอร์ทองได้อยู่นะ
เหี้ย
เออเบอร์ทองอ่ะเบอร์ละเบอร์ละบาทห้าสิบอ่ะ
ฮะ
มึงถึงหกทียัง
อะไรรวย
กูไม่นับดิเหี้ยถึงหกทียังวะเมื่อกี้
ยัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยสได้หางว่ะหางจิ้งจก
แม่งเริ่มเครียดแล้ว
เฮ้ยถึงผู้ติดตามสองร้อยยังวะเฮ้ยจะสองร้อยแล้วว่ะผู้ติดตามเริ่มลั่นแล้วว่ะ
มาอีกห้าทีพอ
กดติดตามดีไอ้เหี้ยเขาจะแจกของมึงไม่เอากันเหรอวะของฟรีอะกดติดตามหน่อยอย่าดูอย่างเดียว
กดติดตุ่มเลย
ไม่ลืมลืมสอนเขาตั้งอันนี้ด้วยบอสที่ให้กดติดตามก่อนถึงเม้นได้อ่ะ
ใช่เหรอ
เออไม่ได้สอนเขามึงสอนเขาตั้งยังอะ
เออก็เรื่องของเขาเถอะเหี้ยเขาจะติดตามไม่ติดตามอ่ะ
ยังเลย
ไม่ต้องบังคับติดตามมึงอย่ามาเบียวดิอย่าให้มาสอนที่หลังนะปล่อยแม่งไอ้บอสให้สอนอะไรไม่ต้องสอนแล้วปล่อยแม่งเลย
อยู่ที่ใจเหรอ ไม่เขาเป็นแบบนี้ใครไม่ติดตามก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเขาไม่เขาไม่เอาอะไรหรือเปล่า
เออ
เขาขอแค่ไลฟ์เพื่อแบบระบายความสุขอะเหมือนจะเอาหลอกอะ
ไม่แล้วเขาเขาปักเลขบัญชีเขาไว้ทำไมวะ
เอาไอ้เหี้ยเขาบอกเขาอยาก donate กูยังไม่เห็นใครโอนมาเลย
เผื่อคนจะ donate ไง พอพอ donate ในนั้นใช่ปะ
เออเอาดิเอาดิ
ไม่ไอ้นิวมึงลอง
เดี๋ยวกู donate ให้แป๊บนึงเดี๋ยวกูโอนให้พูดด้วยนะพูดด้วยนะขอบคุณขอบคุณ
มึงลอง donate ตรงนั้นอะแล้วแล้วมึงเขียนข้อ
Next Page ทำเสียงเสียงเหมือนหวานขาวๆอ่ะ
อืม
เรียกว่า
ฮะ
กดติดตามแล้วต้อง